เชิญคุณไม้นั่งครับ คุณเป็นเพื่อนของคุณกนทีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เออคือตอนนี้เรากำลังตามสืบคดีฆาตกรรมต่อเนื่องอยู่นะครับ คือคุณสงสัยใครในกลุ่มบ้างไหมครับที่ทำตัวมีพิรุธ
ก็เท่าที่ทราบนี่ไม่มีนะคะ ก็สนิทกันดีทุกคน
แล้วครั้งสุดท้ายนี่เขาไปไหนกับใครกัน
ไม่ได้ไปไหนกับใครนะคะ ก็อยู่กับเพื่อนตลอด
แล้วเจอเขาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ก็เมื่อวานหลังเลิกเรียนนะคะ
เออถ้าไม่รังเกียจผมขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยได้ไหมครับ
โอเคครับ งั้นขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับ เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปสืบคดีต่อละ ขอบคุณมากครับ หน นี่นายขอเบอร์สาวเหรอ
ไม่ใช่
เขาขอไปทำอะไร
นายก็รู้เองอะ
โอเคโอเค ไอ้งอน แกจ้องต้นกระบองเพชรหาหวยไง
มันไม่ตรงกันแฮะ
อะไรไม่ตรง
รอยมือของไม้กับต้นกระบองเพชร มันไม่ตรงกันนะฉันคิดว่าไม้อาจเป็นฆาตกรก็ได้นะ
โอ้มันอาจจะเกิดจากการต่อสู้ก็ได้ หรือไม่ ร้านที่เขาขายอาจจะสักมาให้ไง
สักอะเหมือนฉันได้เคยได้ยินที่ไหนนะเนี่ย
ก็คนที่อยู่ในกลุ่มไงจำไม่ได้เหรอ
เอ๊ะ คนเงียบแป๊บนึง
ทำไมวะ นายมีอะไรปะเนี่ย
ไม่รับนะ ฮัลโหล ผมไม่สื่อสงบนะครับ พอทราบพิกัดตำแหน่งของหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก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  มาแล้วครับ เฮ้ยหงาย เรารีบไปทางนี้ด่วนเลยเร็วไป
เอออยู่ใกล้ๆนี่เอง
เฮ้ยเร็วๆดิวะ
เออเนี่ยรีบสุดแล้ว
อีกหนึ่งรีบวะเนี่ย
เออ
เลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยว
เร็วเร็ว ระวังระวัง
ตรงเลยปะเนี่ย
ฝ่าไปเลย
ได้ได้ อุ้ยโดดโดด โอ้ติดดิ ลงไปเคลียร์ดิ
ลงไงวะ
ไปก่อนก็ได้วะ ช้า ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยนี่คนร้าย เดี๋ยวหน้าไปดักหน้ามาแล้วเดี๋ยวข้าตามมาเอง เฮ้ยหยุดนะ
ปล่อยเหรอ หยุด วางปืนลง ไป เออ
เก็บตัวละพวก
เก่งจริงนะคุณนักสืบ คุณรู้ได้ไงอ่ะ ว่าผมเป็นคนร้าย
ฉันเอะใจจากคำให้การของทีแล้วล่ะ
จากคำให้การทำให้รู้ว่าพวกนายทั้งหมดอยู่กลุ่มเดียวกัน พวกฉันเลยเข้าไปในกลุ่มเฟซบุ๊กของพวกนาย นายพลาดเองที่เอารูปประจำตัวของนายเป็นรูปต้นกระบองเพชร และรอยบนกระบองเพชรของทีที่ทีทำไว้ก่อนตาย นายคงรีบออกจากห้องทันทีที่เห็นว่าทีแน่นิ่ง โดยที่ยังไม่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่ ก่อนที่จะเสียชีวิตลงไป
ใช่ ทั้งหมดอ่ะ ผมเป็นคนทำเอง ก็พวกมันน่ะดิ คุณรู้ไหมมันทำอะไรไว้ มันทำสิ่งที่ผมรักที่สุดพัง figure ที่ผมตามหามานานแรมปี แต่สิ่งที่ผมได้รับคืออะไรรู้ปะเสียงหัวเราะไง หัวเราะราวกับว่ามันเป็นเครื่องบันเทิงอย่างหนึ่ง
การฆ่าไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
เหรอ ไม่เป็นไรอย่างน้อย ผมก็ได้หัวเราะในแบบที่พวกมันหัวเราะ
เอาตัวไป